พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาจ่ายตลาดจ้า
มีน้ำแข็งไหม
มาเก็บผัก ผักสด ผักอะไรทุกอย่าง ใส่กล่องจ้า ผักสด เนื้อ ปลา ทุกอย่าง อัดน้ำแข็ง
วันนี้เรามาจ่าย
อีพ่อใหญ่เป็นผู้จัดการให้ค่ะ อัดน้ำแข็งแล้ว สบายใจได้ สิไปไสมาไสบ่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่า อัดน้ำแข็งอย่างแน่น อันนี้คือข้างหลังห้างอิมพีเรียลปรับปรุงใหม่เนาะค่ะ เพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ เฮ็ดบันไดทางขึ้นข้างหลังนำค่ะ บันไดกว้างๆ ไปตลาดมาก็ย่างผ่านห้างนะคะ เพราะว่าเอารถมาจอดไว้ในห้างเนาะค่ะ ที่พ่อใหญ่ก็เป็นบอดี้การ์ด
อิมพีเรียลปรับปรุงใหม่
ทุกวันพุธ <laughs> เสร็จแล้วก็มาซื้อของในบิ๊กซีค่ะ เป็นวงจร เป็นวัฏจักรอย่างนี้ทุกวัน